สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จอห์นชาวไร่นะครับผมก็จะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน2จังหวะนะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ 2T นะครับผม 2T แล้วก็ อีกภาษาหนึ่งก็คือออโต้ลูปนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีระบบออโต้ลูปนะครับผมในการฉีดเข้าไปในลูกสูบนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไป ร้านมอเตอร์ไซค์หรือว่าร้านอะไรหรือว่าไปตามปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ใช้ได้หมดครับชื่อ 2T ออโต้ลูป หรือน้ำมัน เครื่องสำหรับรถยนต์2จังหวะนะครับผมนะครับ ก็ทางร้านก็จะให้มาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น ตัว4จังหวะก็ จะเป็น 4T นะครับผมนี่ ครับ 4T ชัดๆครับว่า 2T นะครับอันนี้ 4T นะครับ ครับหลักในการเลือกซื้อน้ำมัน 2T หรือว่าน้ำมันออโต้ลูปเนี่ยหลักๆเลยนะครับผมอยากให้ เลือกซื้อตัวที่ อยู่ใกล้บ้านนะครับผมหรือว่าร้านอะไหล่นะครับผมที่หาซื้อง่ายๆนะครับ คือถ้าเรามัวแต่ไปหาซื้อไอ้ตัวที่มัน เป็น หาซื้อยากนะครับผม ก็จะไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย มันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปก็อันนั้นก็เป็นแนวคิดของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย สำหรับการซื้อเครื่องตัดหญ้าหรือว่า ซื้อ น้ำมันพวกนี้ ที่จะบำรุงรักษาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยผมมองว่าตัวที่หาซื้อง่ายนะครับผมก็จะมี5ตัวนี้มันจะหาซื้อง่ายนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ คัสตอนนะครับที่มันจะมีร้านมอเตอร์ไซค์ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับไปดูได้เลย ครับเนี่ย ถ้าตัวที่มันหาซื้อยากๆเนี่ยผมมองว่ามันก็เกินความจำเป็นนะครับเพราะว่าหนึ่งเรา บางทีหน้างานเราจำเป็นต้องใช้นะครับผม ถ้าเราจะออเดอร์มาเลยเนี่ยก็ควรจะออเดอร์มา 4-5 ขวดไปเลยนะครับผมถ้าคุณจะซื้อมาแบบนั้นซื้อออนไลน์หรือว่า ไปซื้อไกลๆนะครับผมก็ซื้อมาทีเยอะๆเลยดีกว่านะครับผมมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผม ทีนี้เรามาดู หลักในการเลือกซื้อน้ำมัน 2T เพื่อนำไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าของเรานะครับผม นะครับ หลักง่ายๆนะครับผมหาซื้อง่ายนะครับ1หาซื้อง่ายนะครับ2ราคาไม่แพงนะครับ3เป็นเกรดที่มีมาตรฐาน ที่สถาบัน ญี่ปุ่นรับรองหรือว่าสถาบันอเมริกันรับรองนะครับ ผมมองว่าแค่3ตัวนี้ก็เพียงพอนะครับ แล้วมีความจำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้ถึง ราคา 400-500 หรือว่า เป็นพวกสังเคราะห์แท้ นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ใช้เครื่องตัดหญ้ามาเนี่ยก็เคยรับจ้างตัดหญ้า อยู่กรุงเทพมา ผมมองว่า มันก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าถามว่า คุณมีทุนทรัพย์ที่เพียงพอหมายถึงว่าคุณมีทุนทรัพย์ที่ มีกำลังซื้อนะครับ ผมก็แนะนำให้คุณซื้อตัวที่เป็นสังเคราะห์แท้ไปเลย คุณก็จะได้อัตราส่วนผสมที่ค่อนข้างจะดีก็คือ 50 ต่อ 1 อัตรา 50 ต่อ 1 ก็คืออะไรครับ อันนี้ถ้าเป็นเกรดทั่วไปพวกนี้ก็คือเกรดสังเคราะห์หรือว่าเกรดกึ่งสังเคราะห์พวกนี้ มันจะใช้สัดส่วนที่อยู่ราวๆ25 ต่อ 1 ถึง 30 ต่อ 1 ครับผม ถ้าเป็นกึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณ 30 ต่อ 1 นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ30 ต่อ 1 เอ้ย25 ต่อ 1 คืออะไร 25 ต่อ 1 ก็คือน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรเนี่ย จะใช้ส่วนผสมของออโตลูปเนี่ยหรือ 2T ที่ 40 ซีซีนะครับผม แต่ถ้าเป็น 50 ต่อ 1 หรือว่าพวกสังเคราะห์แท้เนี่ย จะใช้อัตราส่วนผสมที่เบนซิน 1 ลิตร แล้วก็ น้ำมัน 2T หรือออโตลูปเนี่ย 20 ซีซีนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ก็ ถามว่าถ้าเราจ่ายแพงก็ดีครับทำให้เครื่องยนต์เรานั้น มัน มีประสิทธิภาพนะครับผม แล้วก็ถ้าพูดถึงอัตราส่วนผสมที่ พอๆกันแล้วเนี่ยมันอาจจะประหยัดพอๆกับพวกนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้เติมถึง 25 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ ในแต่ละตัวเนี่ยในแต่ละยี่ห้อเนี่ย บางที เราสามารถที่จะ ดูในฉลากได้นะครับ ว่าเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า ตัวนี้เหมาะกับเครื่องยนต์2จังหวะแล้วก็ แต่มีบางตัวนะครับ ในนี้เนี่ยมีความพิเศษจริงๆที่ผมมาเห็นแล้วเนี่ยผมอึ้งเลยนะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า PT Magneton นี่ครับ พิเศษยังไงครับ มาดูตรงฉลากเนี่ยครับ ผมมาเห็นอยู่ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม มันเขียนว่า ส่วนผสมของน้ำมันเบนซินเนี่ย สามารถ ใช้ได้ถึง 50 ต่อ 1 นะครับผมตัวนี้ ซึ่งเทียบเท่าสังเคราะห์แท้ แต่ผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมตัวนี้ผมอัดตัวนี้ผมอัดจริงๆเนี่ยผมก็ยังใช้ 25 ต่อ 1 นะ ไม่กล้าใช้ 50 ต่อ 1 นะครับผม แต่ก็ถือว่า น่าประหลาดใจนะครับตัวนี้ แต่ผมก็ไม่กล้าใช้นะครับ 50 ต่อ 1 ผมก็ยังใช้ 25 ต่อ 1 อยู่ แสดงว่าเขาเคลมมาแล้วเนี่ย แสดงว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับผมในบรรดาสีตัวนี้น่าสนใจนะครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า อยากจะลองตัวนี้ให้มัน สักปีหนึ่งก่อน ตัวนี้สักปีหนึ่งเสร็จแล้วก็มาลองตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสลับใช้กันอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าที่ใช้ที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะที่บอกไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งรูปทรงนะครับ อาจจะติดใจในเรื่องของรูปทรงมันเพราะว่า ดูมีพลังดี นะครับ มีพลังดี ในเรื่องของราคานะครับผมมองว่าราคาเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยในการเลือกซื้อน้ำมัน 2T พวกนี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่กันนะครับผมเอาจากตัวที่ แพงสุดแล้วกัน แพงสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เรียงมา ตัวนี้ อันนี้ 0.5 ลิตรหมดนะครับ 1 2 3 4 5 ตัวนี้ 1 ลิตรนะครับผม ถ้าพูดถึงราคาที่ถูกที่สุดก็จะเป็นตัวบางจากนะครับจะเป็น 0.5 ลิตรจะอยู่ที่ราว65 บาท อันนี้ผมซื้อมาที่110 บาทนะครับผม นะครับตัวนี้ราคาถูกที่สุด ตัวที่2 80 บาทนะครับผม ตัวนี้ PT นะครับผม ตัวที่3จะเป็นคาวเทคนะครับผม83 บาทแพงกว่าตัวนี้3 บาท ตัวที่4นะครับผมเวลลอย นะครับเวลลอย95 บาท แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะครับผมเชล100 บาท นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกดูกันว่าเจ้าตัวไหนเนี่ยจะมีเกรดแบบไหนนะครับผม บางทีเราจะมาดูที่ราคาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดู เกรดที่สูงสุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียงเกรดที่สูงที่สุดนะครับจะเป็นตัวการเรียง เกรดน้ำมันนะครับผมเนี่ยหรือการจัด คุณภาพของน้ำมันเนี่ยสถาบันที่เป็นของญี่ปุ่นก็คือสถาบันจาโซ่นะครับผม ซึ่งจะขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับผม F แล้วก็ตัวหลังเนี่ย เป็น A B C D นะครับก็คือสูงสุดเนี่ยก็เป็นตัว D นะครับผม ตัว แต่ว่าตัว FA เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับผมตัว ที่ผมเห็นตัวต่ำสุดนะครับผมตัวนี้นะครับ Caltex Havoline ตัวนี้จะเป็นเกรด FB นะครับผม เป็นเกรด FB นะครับผมตัวนี้จะเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดนะครับผม ราคาในราคา83 บาทแล้วก็ ตัวที่เป็น FC ก็อันนี้เดี๋ยวเรียงนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้ จะเป็นเกรดที่ ต่ำที่สุดนะครับผมจะเป็นเกรด FB ตัวนี้จะเป็นพวก synthetic ทั่วไปนะครับผมตัวนี้คือ synthetic ก็คือตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม มันจะมี synthetic ก็คือตัวน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับผมแล้วก็ semi synthetic ก็คือ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับผมตัวนี้นี่สี่ตัวก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น fully synthetic นะครับผมตัวนั้นก็จะเป็นสังเคราะห์ร้อย นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น ราคาก็จะโดดกว่าพวกนี้นะครับ สถาบัน อเมริกานะครับก็คือ API นะครับผม ถ้าเป็นตัว API ถ้าเป็นสถาบัน API เนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยตัว T นะครับผม T แล้วก็ ABC เหมือนกัน นะครับก็จะกลายเป็น TA TB แล้วก็ TC นะครับผม ห้าตัวเนี้ย ก็ บางตัวก็มีบอกนะครับบางตัวก็ไม่มีบอกนะครับ อย่างเจ้าตัวเวลอยเนี่ยก็จะเป็น TC แล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็น TC แล้ว อย่างเจ้าของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นเจโซนะครับผม หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจาโซก็ได้นะครับ ก็คือสถาบันจาโซเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับผม F แล้วก็ A B C D อย่างตัวเนี้ยของสถาบันจาโซเนี่ยก็คือ เป็น FB ก็คือตัวเกรดที่ต่ำที่สุดนะครับผม ก็ตัวนี้ ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับผม ตัวที่2นี่ก็จะเป็น FC นะครับผม ตัวนี้จะเป็น FC แล้วนะครับของเวลลอยนะครับเกรดจะเป็น FC แล้วก็ ของ PT นี่ก็จะเป็น FC เหมือนกันนะตัวนี้ FC ครับ ตัว Shell S1 VSX นี่ก็จะเป็น FC นะครับผม ตัวนี้ FC ตัวที่สูงที่สุดตัวนี้ในบรรดา 5 ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ในราคา 65 บาทนะครับ จะเป็น 0.5 ลิตร คุ้มมากนะครับผม ตัวนี้สูงสุดนะครับ ต่อมานะครับ ตัวไหนกลิ่นหอมที่สุดนะครับผม ผมจะเรียงลำดับนะครับผมตัวที่กลิ่นหอมที่สุดนะครับผม ตัวนี้จะธรรมดานะครับผมไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับผมจะปกตินะครับ ก็ เหมาะกับ เครื่องยนต์ทั่วไปนะครับ ไม่อัดมากนะครับผม นะครับ หอมพอดีพอดีนะครับตัวนี้ เมื่อก่อนเคยหอมนะครับ ตัว Shell Advanced VSX นะครับ ถ้าใครเคยใช้ ขับไอ้รถยนต์ รถจักรยานยนต์2จังหวะนะครับ ตัวนี้จะกลิ่นหอมมากนะครับ แต่พอมาพักหลังๆนี่เหมือนจะลดเกรดลงนะครับกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ครับ แต่ ว่าโอเคนะครับ ประสิทธิภาพถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับกลิ่นนี่ผมให้อยู่อันดับ3ครับ อยู่กลางๆนะครับผม นะครับกลางๆ แล้วก็หอมละมุนละมุนนะครับ ผมไม่ถึงกับเหม็นมากนะครับ ตัวนี้ ตัวที่4ครับ เวนลอย ตัวนี้ชาวสองล้อชอบใช้ครับนะครับ เพราะว่ากลิ่นนี่ใครขี่ตามหลังนี่ กลิ่นหอมมากครับ ใช้เครื่องตัดหญ้านี่อาจจะหลับในได้นะครับ <laughs> ตัวนี้ กลิ่นหอมจริง แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผมนี่ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ ก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางจากนี่เอาใจชาว สองจังหวะนะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้จะเป็นหอมที่สุดครับ จนเรียงมาถึง ตัวที่หอมน้อยที่สุดนะครับผม ครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูว่าตัวไหนน่าใช้นะครับผม ที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Shell VSX นะครับผม ก็ ติดใจตั้งแต่สมัย2ล้อนะครับ ก็เลยเอามาใช้กับเครื่องตัดหญ้าด้วยนะครับผมตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคัสตอน ที่ผมใช้ประจำนะครับในเครื่องตัดหญ้าผมเนี่ยตัวนี้ ต่อมาเราก็จะมาดูว่าเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องพวกนี้มันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่นะครับ เพราะว่า ในการดูแลรักษา ไอ้ น้ำมันนี้มันก็มีนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อเราก็ดูนิดนึงนะครับผม หลักในการซื้อต่อมาก็คือเราก็จะมาดูในเรื่องของปีที่ผลิตนะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะครับผมว่าถ้าอยู่ในระบบปิดอย่างเงี้ยผมก็ ดูครับว่าอย่าให้เกิน5ปีนะครับผม5ปีนะปิดอย่างเงี้ยครับ ก็คือยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้อะไรมันยังไม่เปิดบรรจุภัณฑ์นะครับผมก็จะอยู่ได้ประมาณ5ปีนะครับถ้าเกินกว่านั้นก็ไม่น่าซื้อแล้วนะครับ ต่อมานะครับผม ก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ย ควรจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ดูมีรูปทรงนะครับผมดูไม่บุบไม่บี้ไม่อะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ดูยังใหม่อยู่ดูแบบมันยังใหม่อยู่ เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ถ้ามันเห็นผลิตภัณฑ์ที่มัน มีรั่วซึมอย่างเงี้ยขวดมีรั่วซึมหรือไม่ก็บุบอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมครับที่มันขวดมันบุบอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยนะ แสดงว่ามันเจอความเย็นนะเจอความเย็นแล้วขวดมันบี้ลงไปนะแสดงว่า น้ำมันเครื่องนั้นใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถือว่า ไม่มีประสิทธิภาพนะเพราะว่า มันจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับบรรจุภัณฑ์ที่สมบูรณ์ไม่บุบไม่บี้นะครับผมนะ ต่อมาเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยถ้าเราเปิด ฝาแล้วเนี่ยมันควรจะใช้ได้อีกกี่เดือนนะครับผมมองว่าอย่าให้เกิน6 เดือนถ้าตามมาตรฐานทั่วไปนะตามที่เขาแนะนำกันก็คือถ้าเปิดฝาแล้วเนี่ยเปิดใช้เนี่ย แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะ ไม่เกิน6 เดือนนะครับที่จะเอามาใช้กันนะครับ ผมเลยชอบซื้อ 0.5 ลิตรนะครับผม นะจะไม่ค่อยนิยมซื้อ1 ลิตรนะครับผม อันนี้สำหรับที่เขารับจ้างตัดหญ้ากันนะครับผมก็จะใช้ประมาณ1 ลิตรกัน ครับสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอในการเลือกซื้อน้ำมัน 2T หรือว่าน้ำมันออโตลูปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครเห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทดลอง ว่าตัวไหนดีนะครับมีเขม่าไม่มีเขม่าอะไรเงี้ยผมอาจจะเอามา นำเสนอให้ดูกันนะครับว่าน้ำมันเครื่องในแต่ละยี่ห้อเนี่ย ไอของ 2T เนี่ย มันตัวไหนมันมีเขม่าหัวเทียนติด เยอะติดน้อยอะไรผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม